สวัสดีครับ นี่คือ Podcast ของ Bad Mouth Director ผู้กำกับปากเสีย โดยผมอ็อตโต้ 9 นิ้วนะครับ Podcast ที่จะมาวิจารณ์หนังแบบตรงไปตรงมา สปอยเต็มๆ พร้อมกับบทวิจารณ์ที่ว่าถ้าผมเป็นผู้กำกับเองล่ะ จะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง วันนี้ EP ที่ 4 มาคุยกันที่หนังเรื่อง Peninsula ปี 2020 นะครับ Peninsula หรือที่เขาเรียกกันว่า Train to Busan 2 นะฮะ เป็นเรื่องราวต่อจาก Train to Busan หลังจากที่เกิดซอมบี้ pandemic ระบาดไปทั่วเกาหลี ที่เกาหลีถูกทิ้งให้กลายเป็นดินแดนต้องห้าม และก็พระเอกของเราเนี่ยต้องเดินทางไปทำภารกิจที่เกาะซอมบี้แห่งนี้นะครับ เรื่องราวจึงเกิดขึ้นโดยผู้กำกับคนเดิมจากภาคที่แล้วนะครับ พี่ยอนแซงโฮครับ จาก trailer หนังเนี่ยที่เล่าว่าพระเอกของเราเข้าไปหาเงินที่เกาหลีนะครับ ยิงปืนแล้วก็เป็นคนที่ต่อสู้เก่ง แต่ว่าเก่งยังไงเนี่ยก็สู้ซอมบี้ทั้งตำบลไม่ไหวหรอกนะครับ ก็ได้รับความช่วยเหลือจากเด็กสาว แล้วก็ต้องต่อสู้กับกลุ่มคนที่ยังอาศัยอยู่แต่กลายเป็นเหมือนคนเถื่อน เล่นเกมกับพวกฝูงชนซอมบี้ พระเอกและทีมงานจะหนีออกจากนรกแห่งนี้ได้อย่างไรเนี่ยโปรดติดตามประมาณนี้นะครับ คือถ้าเอาแค่ trailer ของหนังเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันแห้งมากๆเลย คือ มันดูมืดๆมัวๆ เอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนการเมืองไทยยังไงก็ไม่รู้นะครับ คือตัดต่อมาแบบไม่มีศิลปะในการเล่าเรื่องเลย เหมือนเอาเรื่องย่อมาแล้วก็ขายฉาก CG ใส่หน้าซอมบี้ที่โผล่มาแล้วก็ร้องแฮ่แฮ่แฮ่ในเรื่องเนี่ยก็ประมาณนั้นนะครับ มันจืดแล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่าอยากดูเรื่องนี้เลยสักนิดเดียวให้ตายสินะฮะ แต่โบราณเขาว่านะครับอย่าตัดสินหนังสือจากปกฉันใด เราก็ไม่ควรตัดสินภาพยนตร์จาก trailer ฉันนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ Peninsula นะฮะมีเรื่องเล่าติดตลกว่าคุณผู้กำกับยอนเซโฮเนี่ยถึงกับบ่นเสียดายว่าถ้ารู้นะว่าจะได้ทำภาค 2 ต่อเนี่ยไม่ให้กงยูตายในภาคแรกหรอกนะครับ ซึ่งมันก็จริงนะฮะผมก็คิดเหมือนกัน แต่ผมเองก็คิดไม่ออกว่าถ้าเป็นกงยูมาเล่นบทพระเอกในภาคนี้เนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ พี่แกเนี่ยจะรับบทบู๊ลูกแอคชั่นได้มากขนาดพี่กังดองฮอนหรือเปล่านะฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะยังไงเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่มีทางเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะฮะ มันก็คงเหมือนกับประชาธิปไตยที่บ้านเรานั่นแหละครับ ทำไมยัง ลากมาเข้าเรื่องนี้อีกจนได้เนี่ย Peninsula นะครับมีกลิ่นของหนังรุ่นพี่ที่เกี่ยวข้องกับพวกคนเถื่อน อารมณ์มันคล้ายๆกับ Mad Max หรือว่า World War Z แต่ว่าเป็น Asian version ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยบอกเลยว่าทำออกมาสู้ Mad Max ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ คือส่วนของการขับรถชนไปชนมาเนี่ยมันดูแล้วดำๆมึนๆ เหมือน CG ราคาถูกแบบ3ตัวร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเนี่ยแทบมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากสีดำๆกับเสียงแห่ๆของซอมบี้ที่ ใส่เข้ามาแบบล้นๆ ถ้าเป็นหนังเมื่อสัก 10 ปีก่อนเนี่ยผมให้ผ่านนะ แต่ปัจจุบันนี้ CG ของเอเชียเราเนี่ยทำได้แทบจะไม่แพ้ฝั่งฮอลลีวูดแล้ว ก็อยากให้ทำให้มันมากกว่านี้หน่อยดีกว่านี้หน่อยนะครับ ยิ่งพวกฉากขับรถเห็นคนนั่งในรถเนี่ยดูแล้วเนี่ยบางทีรู้สึกเหมือนรถมันไม่ได้ขยับเลยอะครับ คือแอคชั่นมันไม่ sync กับการเล่าเรื่อง มันดูแล้วมันหลอกๆยังไงไม่รู้สำหรับพระเอกนะฮะอดีตทหารมียศมือดี แต่การที่จะต้องเข้าไปเสี่ยงชีวิตปฏิบัติการลับที่เกาะซอมบี้แบบนี้เนี่ยโดยที่มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์อีก 3 คน คนหนึ่งเป็นอาจูมานะฮะอีกคนก็เหมือนจะเป็นขี้ยา อีกคนหน้าตาเหมือนเป็นตัวประกอบในหนังใหญ่ กับอาวุธที่มีแค่ปืนไม่กี่กระบอกเนี่ย แค่นี้ผมก็คิดว่ามันก็ผิดที่คิดจะไปแล้วนะฮะ มองยังไงก็ไม่เห็นหนทางเลยว่าไอ้3คนนี้เนี่ยมันจะช่วยอะไรฉันได้ แถมยังจะพาเราลงเหวไปอีกต่างหากนะครับ ซึ่งหนังเนี่ยก็เหมือนจะได้ยินตรงนี้นะครับ เพราะว่าไม่นานหลังจากเปิดตัวทีมพระเอก 2 ใน 3 ที่เป็นตัวประกอบเนี่ยก็จากไปอย่างรวดเร็วเลย ตัวหนังเนี่ยเล่าง่ายดีนะครับ ใช้กฎ Chekhov gun เนี่ยเยอะมาก กฎของ Chekhov gun เนี่ยก็คือกฎที่ว่าถ้าเราเห็นปืนในฉากแรกเนี่ยมันต้องถูกหยิบมาใช้ในฉากหลังจากนั้นนะฮะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่ควรเห็น แต่มีจุดที่ควรระวังคือห้ามให้คนดูเนี่ยเขารู้ ไม่งั้นเนี่ยมันไม่สนุก แต่ว่า Peninsula เนี่ยกลับทำแบบค่อนข้างประเจิดประเจ้อเกินไปนะครับทำให้เดาเรื่องได้ง่ายมาก อย่างเช่นมุกซอมบี้ที่ติดแหงกอยู่ที่กระจกทางเดินท่อก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็น กัปตันเจนเนี่ยก็ดีนะครับ พวกนี้เนี่ยคือไม่ได้โผล่มาแบบเนียนๆ แต่กลับถูกบอกเล่ามาหลายหนเลยแหละครับ มันทำให้เราเดาได้ง่ายเกินไป ข้อดีก็หนังเนี่ยค่อนข้างจะกระชับนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยไม่มีอะไรมาก เวลาก็เหลือๆ ก็ทำให้ใส่ฉากแอคชั่นลงไปเนี่ยได้มากนะฮะ ซึ่งผู้กำกับเนี่ยก็คงรู้ว่าคนดูเนี่ยคงคาดหวังอยู่แล้ว แต่เสียตรงที่ว่าฉากแอคชั่นส่วนใหญ่เนี่ยดันเป็นฉาก CG พวกขับรถชนกันเองมั่ง ชนซอมบี้มั่ง มันก็จะมืดๆ มองไม่ค่อยออกอย่างที่บอกไปตอนต้นเรื่องนะฮะ คือถ้าเห็นฉากขับรถสัก 3-4 ฉากเนี่ยก็พอจะโอเคอยู่นะครับ อาจจะเป็นฉากเปิดตัวทีมงานพระเอกที่ขับรถหนีซอมบี้ หรือว่าเปิดตัวเด็กน้อยที่มาช่วยพระเอกอีกฉากนะฮะ แล้วก็ อาจจะเป็นฉากสุดท้ายก็ฉากตอนหนีจากค่ายทหารเลวเนี่ยก็พอจะได้อยู่ ส่วนพวกเวลาที่เหลือเนี่ยก็เอามาลงกับพวกฉากแอคชั่นแบบของคนนะครับ ฉากสู้ตัวต่อตัวทั้งกับคนแล้วก็กับซอมบี้น่าจะดีมากกว่านะครับ เพราะว่านี่เนี่ยมันคือ Peninsula นะฮะไม่ใช่ Fast and Furious ที่จะมาขับรถบึ้นบึ้นติดไนตรัสวิ่งกันแบบนั้นนะครับ แถมฉากขับรถใน Peninsula เนี่ยทำไปก็ไม่ตื่นเต้นเท่ากับฝั่งฮอลลีวูดสู้เอาศิลปะการต่อสู้งัดออกมาดวลกันเนี่ยยังดีเสียกว่านะครับผมว่าก็มาที่เรื่องของการกำกับนะฮะคือสไตล์เกาหลีนะครับ ถ้าไม่เค้นจนไข่เขียวเนี่ยมันก็คงไม่ใช่นะฮะยิ่งพี่ยอนแซงโฮ แกก็เป็นเจ้าพ่อเค้นอารมณ์อยู่แล้วนะครับผมเนี่ยยังจำได้เลยกับการเสียน้ำตาเป็นพักๆจาก Train to Busan ภาคแรกอยู่เลยนะครับพี่แกเนี่ยทยอยมาขยี้เลยตอนนั้นเนี่ยตั้งแต่พ่อนักมวยนะครับที่ตายเพื่อภรรยานะฮะหรือจะเป็นอาจูมานะที่เปิดประตูเพื่ออาจูมาอีกคน น้องโซฮีนะฮะ Wonder Girl ที่ตายเพราะว่าลุงขี้โกงหรือว่าจะเป็นกงยูที่ตายเพื่อลูกสาวสุดที่รักของเขาจนแม้แต่ moment สุดท้ายของหนังนะครับที่ลูกสาวแกร้องเพลงในอุโมงค์นะฮะเพลงที่อยากจะร้องให้คุณพ่อได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับคือโอ้เสียน้ำตาไปมากมายครับ แต่แปลกนะฮะที่มาในเรื่องนี้เนี่ยกลับแทบไม่มีเลยจนกระทั่งนาทีสุดท้ายนะฮะที่คุณแม่เนี่ยจะยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อให้ลูกสาวทั้งสองคนเนี่ยได้รอดชีวิตแต่ว่ามันยังบีบอารมณ์ไม่พอเลยนะครับคือผมดูแล้วผมก็งงว่าทำไมคุณแม่เนี่ยต้องลากตัวเองไปอยู่ท่ามกลางฝูงซอมบี้คือลากไปแล้วเนี่ยก็ดันเปลี่ยนใจนะครับไม่อยากตายละ คือเข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่จะให้พระเอกเนี่ยสามารถแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปในตอนต้นเรื่องได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพระเอกเนี่ยก็น่าจะต้องอุทิศชีวิตตัวเองเพื่อให้คุณแม่สาวสุดสวยแล้วก็2ลูกสาวเนี่ยรอดชีวิตมาได้ใช่ไหมครับ แต่ว่านี่เนี่ยกลับรอดทั้งหมด มันก็เลยไม่ฟินนะครับคือไม่มีใครตายมันไม่สะใจนะครับ หรือว่าอาจจะมีบทเรียนนะครับที่ให้กงยูเนี่ยตายจากภาคแรกภาคนี้เลย ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นอีกเพราะว่าขืนมีภาค3เนี่ยจะทำยังไงครับถ้าพระเอกเนี่ยตายอีกละใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยมันก็มีเหตุผลอยู่นะครับ สำหรับ Peninsula นะครับ Train to Busan 2เนี่ยโดยรวมก็ดูได้นะครับแต่มันอารมณ์เหมือนหนังฮ่องกงสมัยก่อนที่พระเอกขี่รถไล่กันบนทางด่วนซะมากกว่านะครับคือดูเอามันอย่าไปคิดอะไรให้ปวดหัว ถ้ามีภาค3เนี่ยจะดูไหมก็คงบอกได้ว่าก็คงดูนะครับ แล้วถ้าผมเป็นผู้กำกับแล้วก็จะต้องขอเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนทรงผมของพระเอกก่อนเลยนะครับอย่างแรก เข้าใจนะครับว่าในเรื่องเนี่ยแกไปติดอยู่ที่ฮ่องกงมานานนะฮะทรงผมหน้าตาเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนมาทางจีนๆหน่อยๆแต่ผมพี่แกนี่ยาวแทบจะเป็นแบบบ๊อบแล้วนะครับคืออย่างกับเจิ้นอี้เจี้ยนนะครับแต่จะไปต่อสู้กับซอมบี้เนี่ยจะไว้ผมแบบนี้เนี่ยผมว่ามันก็คงไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะครับแถมตาของแกเนี่ยก็โตซะเหลือเกินนะครับไม่เหมือนกับโอปป้าทั่วไปเลยคือ ถ้าเป็นหนังฮ่องกงเนี่ยก็จะไม่ว่าอะไรเลยนะครับแต่ว่านี่มันหนังเกาหลีนะ ต่อมาเนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับทีมงานที่จะเข้าไปกับพระเอกที่เกาะเกาหลีนะครับหาพวกหน่วยก้านที่มันดูแล้วพอจะมีความหวังว่า จะปฏิบัติงานสำเร็จบ้างนะครับไม่ใช่เห็นหน้าก็รู้ว่าโดนซอมบี้แดกแน่ๆงานนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นกัปตันเจนนะครับที่ดูแล้วไม่ค่อยสมกับการเป็นหน่วยกู้ภัยพิเศษเลยคือ พี่เจนแกเนี่ยมาแบบค่อนข้างจะ overweight หน่อยนะครับไม่ได้บอกว่าห้ามอ้วนนะครับแต่ว่า นี่มันคือ Apocalypse นะครับ ทหารที่มาเนี่ยก็ควรจะอยู่ในเกรดขั้นที่ดีมากๆมีความพร้อมทั้งบุญและก็บูนะครับคือผิดที่ casting อีกแล้วนะครับแล้วก็ showdown กับตัวร้ายนะครับคนที่เป็นรองหัวหน้าค่ายทหารนะครับที่กลายเป็นคนบ้าไปแล้ว มันควรจะมีเรื่องราวเข้ามาอีกหน่อยนะฮะอาจจะให้เป็นคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาพระเอกมาก่อน หรือเป็นคนที่พระเอกเนี่ยทิ้งเอาไว้ที่เกาะ ตอนที่หนีตอนต้นเรื่องก็ได้นะครับให้มันดูแล้วรู้สึกว่ามันมีปมไอคนนี้เนี่ยมันน่ากลัวนะ แต่บอกเลยว่าดูจนตัวร้ายตายนะผมยังไม่เห็นถึงความน่ากลัวความซาดิสของตัวร้ายเลยนอกจาก ความบ้าอารมณ์เปิ่นๆที่เขาเหมือนจะมีมากเกินปกตินะครับคือเห็นแล้วก็เสียดายฉาก ยิ่งฉาก showdown นะครับผมว่ามันน่าจะเป็นการประจันหน้ากันแบบตัวตัวแบบเจอกันหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับแบบอาจจะมีซอมบี้ล้อมแล้วก็นางเอกเนี่ยถูกจับเป็นตัวประกันแล้วก็พระเอกเนี่ยก็พลิกชนะมาได้แบบหืดจับ ก่อนจะหนีการตามล่าแล้วก็ไปจนมุมซอมบี้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จนนางเอกเนี่ยต้องอุทิศตัวเองเพื่อให้พระเอกและลูกๆรอดอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับอย่างสุดท้ายที่อยากจะแก้มากเนี่ยจนคันไปหมดแล้วเนี่ยก็คือฉากสุดท้ายที่ขยี้แบบไม่สุดนี่แหละครับ ตอนที่คุณแม่เนี่ยไปติดอยู่ที่รถบรรทุกแล้วพระเอกเนี่ยก็ไปช่วยออกมา รอดทั้งหมดจบแบบ happy ending คือมันเหมือนกับ ไม่ใช่ พี่ยอนแซงโฮคนที่กำกับภาคแรกนะฮะที่ขยี้ซะจนคนดูเนี่ยน้ำตาร่วงกระจายนะฮะ มันต้องแบบว่าพระเอกเนี่ยได้โอกาสที่จะเข้าไปช่วยครอบครัวที่เขาละทิ้งเมื่อตอนต้นเรื่องใช่ไหมครับและก็ได้โอกาสที่จะเข้าไปช่วยแก้ปมในอดีต ในจิตใจของเขาที่เขาเนี่ยพลาดปล่อยให้หลานชายกับพี่สาวเนี่ยตายไปด้วย พระเอกเนี่ยก็ต้องบุกเข้าไปแลกกับพวกซอมบี้จนช่วยนางเอกออกมาได้แต่แน่นอนครับพระเอกเนี่ยก็ต้องเสียสละตัวเองให้กับการช่วยเหลือครั้งนี้ก็คือโดนซอมบี้กิน แล้วก็กลายเป็นซอมบี้ซะก่อนจะกลายเป็นซอมบี้ก็แบบมีมองเห็นพี่สาวกับหลานชายตัวเองยิ้มโบกมือต้อนรับให้นะครับเอาแบบกงยูภาคแรกเลยให้มันเป็น signature ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะดีกว่า ก็ขอบคุณมากนะครับที่ฟังจนจบ หากชอบใจกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับอยากให้ผมวิจารณ์หนังเรื่องอะไรบอกกันได้ครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ